ครับเด้
เออเจ็ดเจ็ดเด้
อเจ็ดเจ็ดคนขี่รถนะครับ
อเอา
พี่น้องเด้อคนขี่รถ
คนขี่รถ
คนขี่รถนะครับครับ คนขี่รถเด้อ โอเคครับผม
อ่า โอเคครับพี่น้อง
โทรหาป้าเตือนเด้อ FC ถูกมาจริงงวดแล้วไอ้มงป้อง
ห้าหกงวดแล้ว
หาหกงวดแล้ว
งวดที่แล้วให้สี่หกตัวเดียวเนาะ
สี่หกตัวเดียวฟันจันไล่บอกว่าไม่เคยพลาด
สงสัยสงสัยโดนอุ้มแล้วมั้งนี่ป้าเตือนนี่
โทรไปก็ไม่รับสายอีก
บ่รับสาย หรือว่าถือเรียกหลายช็อกบ่หรอฮะ
เห็น
ฮะ
สงสัยบอกถูกหลายแล้วเนี่ย
โทษอีกก่อนมันถูกเรียกหลายช็อกบ่
เพิ่นซื้อไว้แล้วทุกวันนั้นทั้งซื้อทั้งเก็บไว้ลอตเตอรี่เก็บไว้อีกเยอะหลายใบอยู่ซื้อ
ไปทางไหนน้อยเนาะ
ไปหาป้าเตือนเลย
ป้าเตือนป้าเตือน
และไอ้พงพองไปหากี่รอบแล้วเนี่ยไม่เจอ
สองรอบแล้วนี่
สองรอบแล้ว
ปิดร้านจังไสว่า แม่นไปขึ้นเงินมาแล้ววะนี่ป้าเตือนนี่ฮะ
ไม่ใช่ถูกถูกรางวัลที่หนึ่งบอเอ๊ะหกสี่มัน
แกให้สี่หกตัวเดียว
สี่หกตัวเดียวเนาะ
อืม
ตัวเดียวเลยงวดที่แล้วฟันเม็ดเดียวด้วย
ตัวเดียว อืมตัวเดียวเม็ดเดียว
ฟันเนี่ย
ความฝันป้าเตือนสี่หกตัวเดียว
ว่า ขับฟันจัน
ฝันที่พูดไม่ได้
ฟันจันไรพูดไม่ได้
อาจารย์บอกฝันพูดไม่ได้ฝันนี้
แต่ แต่เขียนเลขให้ได้แล้วก็ซื้อซื้อได้
ตัวไปตามที่แผงพระสองรอบ ปิดร้านออมป้อม วันนี้ก็เดินทางไปตามนั่นนี่
ป่าเตือน
สงสัย สงสัยจุกเงินสี่หกบ่
ตัวถูกหลายบ่
ถึกหลายแสนนี่เหรอวะนี่ปิดร้านตั้งแต่ตั้งแต่เลขออกมาเปิดร้านไหม
บ่แมนโดนอุ้มแล้วบ่ <laughs> จะมาอุ้มไปแล้วบ่แมนมาก
มาแม่นเจ้ามืออุ้มเจ้าตีป้าเตือนนั่นอ๋อไปไหนน้อยร้อยเนาะ
โทรไปก็บ่รับสาย
ถูกอีกรอบนึงอีกรอบนึง
อีกรอบนึงนี่
เอาอีกรอบหนึงสิ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงโทรสามรอบแล้วนะนี่ป้าเตือน จุกบ่สี่หกตัวเดียวเนาะ พี่น้อง FC ที่ตามป้าเตือนนี่คงจะได้โชคดีกันไปดินี่
ครับ
โชคดีกันหลายคนอยู่ แกให้สี่หกเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
แก่นแก่นตัวเดียวไม่ต้องซื้ออะไรกลับเยอะเลย
ให้ตัวเดียวเลยเนาะสี่หก
สี่หกตัวเดียวแล้วก็พูดไม่ได้ ฟันจันไล่แล้วว่า
สี่หกเม็ดเดียว นะตามถึงบ้านไหมเรา
ตามถึงบ้านบ้านบ้านอยู่ใส่บ้านเพิ่น
ตามถึงบ้านอยู่บ้านอยู่โคราชนู่นแล้ว
ฮะโคราช
โคราชเลยแล้ว
โอ้โห
อืม
แสดงว่าถูกหลายแล้วงานไม่ไม่มา
อืมข้าม ข้ามสะแทดไปนี่ ข้ามแม่น้ำมูลไปนี่
คำสะแทน
สงสัยเราใส่เงินมาท่านเบิดถือหลายแสน นั่น เรียบร้อยแล้ว ไม่รับสาย
เรียบร้อยแล้ว
สงสัยเจ้ามืออุ้ม ออกบ้านไม่ได้ ไปตามถึงบ้านเลยเรา
ไปตามถึงโคราชเลย
เออไปตามถึงบ้านเลย
FC ในอยากให้ตามก็กดแชร์เยอะๆดีเด้อ
อืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยพี่น้องเด้อ
ครับถ้าได้ไลค์เยอะ
ป้าเตือนคนฝันแม่นใช่ขัวขัวใช่
ใช่บ่
อืมบ่มีบุกด่านอย่างเดียว ไป
ถ้าใครอยากให้ไปตามอยากให้ตามป้าเตือนนี่ก็ต้องกดแชร์เยอะๆนะครับ ถ้าถ้าพิมพ์คำว่าให้ตามเยอะๆหน่อยนะครับ FC
พิมพ์รอพิมพ์รอ
พิมพ์รอ
พิมพ์รอเลยนะครับ ป้าเตือนฝันแม่น
และพิมพ์ให้ตามด้วยนะครับ
ป้าเตือนฝันแม่นแล้วถูกมาแล้วครับห้าหกงวดแล้วนี่
ติด
ห้างวดหกงวดแล้ว เลขไม่เยอะด้วยนะป้าเตือนน่ะ เลขแค่ตัวสองตัวเองสามตัวหางเดียวสองตัวสองหางแค่นั้น
แต่งวดที่ผ่านมาตัวเดียวเม็ดเดียว
สี่หกสี่หกเม็ดเดียวหางเดียว
แก ครับแกก็ไม่ค่อยฟันแบบนี้ด้วยนะก็บอก
สี่หกเม็ดเดียวหางเดียว ป้าเตือนแผงพระพิมพ์รอเดี๋ยวเราจะไปตามให้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์คำว่ารอ FC นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปจังใดมาจังใดกับป้าเตือนน่ะ
ผมพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ฮะ
ไปตามป้าเตือนสองรอบแล้วนี่ มันลังถาเราไปเขาพ่ออยู่แผงพระ
ปิด ปิดร้าน ปิดแผง
ปิดร้านอ้อมป้อมนะครับสองรอบนะครับเนาะ
พี่น้องให้ตามหลาย
สำหรับป้าเตือนสำหรับป้าเตือนนี่เราถือมาหาหกงวดเลยดิ
อืม
เลขเราก็ว่าหลายตัวพร้อม
นี่แหละ
เลขเราว่าหลายตัวสำหรับงวดที่ผ่านมานั่น
สี่หก
สี่หก
หกสี่
เม็ดเดียวตัวเดียวคอรอเราให้สี่หกนั่นแหละแต่ว่าหกสี่นั่นเขาเป็นคนกลับเราก็กลับให้พร้อม
กับ อืม
สี่หกหกสี่
เก้า เก้าสี่น้ำ
กับเก้าสี่บ่
เท่านั้นล่ะ
เก้าสี่ก็หมุนหัวลงซื้อ
เราให้ตัวเดียวนั่นล่ะเราให้ตัวเดียว
เราเราให้ตัวเดียวเราบ่ให้หลายตัวด้วยล่ะ
แม่นเราให้ตัวเดียวแต่ว่าเราบอกว่าเก้ากับหกหมุน
แมน
กลับในเด้อนี่ให้แค่นั้น
ให้แค่นี้เราให้สี่สี่หก
สี่หก เออ
สี่หกตัวเดียว
บัดนี้ทีมงานเราเลยว่าเอาเก้าเอาเก้านำ
เออ เอาเก้าใส่เอาหมุนหัวลงแน่เห็นว่าเออ
เออหมุนหัวลงหมุนหัวขึ้น
หมุนหัวขึ้นหมุนหัวลงแน่
เออก็เลยเป็นเก้าสี่นำ
เก้าสีน้ำก็แต่ว่าตัวเราของป้าเตือนนั่นให้ตัวเดียว
อืม
สี่หก
ค่ะ
สงสัยไปตามสองรอบแล้วผิดร้านออมป้อม
คาดว่าพี่น้องสิมีโชคน้ำไหลายอยู่เด้
แมนอาจจะถือน้ำน้ำป้าเตือนหลายอยู่
เพราะว่าไอ้
สำหรับที่เพิ่นติดตามป้าเตือน
เราไปถ่ายหลายช่องเนาะ
แมนนะครับ ไปตามสองรอบก็พอนะครับ สงสัยที่เป็นน้ำ
มื้อนี้ก็ไปมาแล้วติ
ไปมาแล้ว นะครับไปมากลับมาฮอดบ้านนี้แล้วนี่
อ๋อ
นะครับนั่งถ่าเราที่คิดว่าจะไปตามฮอดบ้านบ่ซั่นเด้หรือว่าเราไปน้ำหาไอ้น้ำเก็บเงินน้ำเจ้ามือบ่ทันครบซั่นเด้ว่านี่
ยัง โทรหาแล้วติ
โทรหาเราแล้วโทรหาป้าเตือนสองรอบ
บ่รับ
บ่รับสองรอบสามรอบก็บ่รับ
บ่เปิดเครื่องหรือว่าบ่รับ บ่เปิดเครื่องหรือว่าบ่รับ
เปิดอยู่
เปิดอยู่แต่บ่รับ
กับบ่รับ
อืม บ่แม่นเขาอุ้มแล้วเราบ่
จักเราสิอุ้ม
จักเราสิอุ้มเขาเขาสิอุ้มเรา
มันจักเราสิอุ้มเจ้ามือจักเราสิเจ้ามืออุ้มนี่นะ
เจ็ดแปดงวดแล้วเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าหกเจ็ดหมวดซ้อนแล้วเพราะว่าเลขเรามันบ่หลายตัว
เออ บ่หลายโต
ให้แต่ละงวดให้ทีละตัวสองตัวแค่นั้นเด้เลขเรามันป้าเตือน งวดนี้ความฝันนะครับ ฝันแม่น แม่นคักแม่นแน่
งวดงวดที่ผ่านมานี่เลขความฝันเรา
นะครับ แม่นครับ ที่เราฝันฝันบอกว่าได้นั่นละฝันบอกว่าได้
บ่อ่าฝันเบาบ่ได้เราว่านั่น
เออแล้วก็ตีเป็นตัวเลขให้สี่หกเม็ดเดียวนะครับสำหรับป้าเตือน เดี๋ยวเราติดตามนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้จ้างได้ก็ติดตามจนได้ละในงวดวันที่สิบหกนี่ป้าเตือนที่หาเพิ่นฝันตองงวดเนาะ
ครับ
ครับแต่ว่างวดนี้มื้อนี้มาตามเราสองรอบ
ก็
อาจจะ เราจะไปหาใส่เงินเราบ่
ก็เอาจังซี่จังใดเราก็ต้องตามล่ะ
ตามตามเพื่อเก่า
ต้องตาม
ครับตาม
อ่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราแล้วทุกคนนะครับ
ถ้า ถ้าไปหาอยู่แผงพระบ่เห็นอีหลีก็สิโทรโทรเรื่อยๆเนาะ
พ้นแล้วฮอดบ้านมันแล้ว
ถ้าโทรเรื่อยๆบ่รับก็ฮอดบ้านแล้วเพราะว่าฮู้ฮู้บ้านเราอยู่เนาะ
ฮอดบ้าน วันดีวันดีฮัจะให้กินก้อยงวมเราวันนี้เราถือหลายเนาะ
เจ้ โอ
บอกผมคิดว่ามันต่ำกว่าแสนนี่แหละ
้
เราซื้ออยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่าซื้ออยู่
ฮะ
ลอตเตอรี่เราก็ซื้อว่าแม่นหน่อยๆใบ
เพิ่นซื้อ
เออ
ลอตเตอรี่เพิ่นซื้อเยอะด้วยปานนั้น
ครับลอตเตอรี่ไม่แม่นหน่อยๆใบ เราซื้อสี่หกเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่รัฐบาลประกาศผลนี่ เราบ่มาแผงพระเลย
บ่มาเลยครับ
เออเฮาก็ไปจอบอยู่
เราก็สงสัยเราจุกเงินแหละ
โอ้เนาะ
เราจุกเงิน เราจุกสี่หก
เตี้ย
เออว่าแม่นจุกนะจุกได้เด้
อัน อันนั่งอยู่นี่ อันนั่งอยู่นี่บ่จุกติเนี่ยเนี่ยอันนั่งอยู่นี่บ่จุกติเนี่ย
ฮะ อันนี้จุกนี่จุกว่าถือนี่
อันนี้บ่จุกติ
จุกว่าซื้อ
จกบันทึก
อันนี้บ่จุกติเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
อันนี้จุกว่าซื้อ อันนี้จุกว่าซื้อนี่เอออันนี้คนขี่รถเด้อนี่เด้อ
เออ เออ เออ
อันนี้คนขี่รถ อันนี้คนขี่รถเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ครับเอา
ได้เป็นบางคนเนาะ
ครับได้เป็นบางคนพี่น้องโอ้พี่น้อง ถ้าผู้ใดที่ติดตามนะครับมีเบอร์โทรป่าเตือนนะแล้วก็เรามีสองสองอันในแนวทางเราเลขรับมีที่มา
เออแต่งวดบ่หันเฮาบ่ได้
แต่ว่า งวดผ่านเราไม่ได้นะครับ แต่เขาเขาได้แต่เลขฝัน
ได้แต่เลขฝัน แต่ก็เข้าคือเก่า
เขาคือเก่า
นี่แหละพี่น้องให้ตามหลายบาดนี้เฮา
หกงวดติดนะครับเลขว่าลายตัวเราให้เทละตัวสองตัวแค่นั้นนะครับสำหรับป้าเตือนแผงพระมือนี้เราสิสงสัยเราสิถือเจ้ามืออุ้ม หรือว่าจะเราอุ้มเจ้ามือเราหรือว่าเราไปหาเก็บเงินมาให้หมด
อืม เจ้า
เจ้ามือจ่ายพันเบิดพร้อม
เราไปนำหาเจ้ามือ
อืมเจ้ามือจ่ายพันเบิดงวดนี้สี่หกอะ
เราไปนำหาเจ้ามืออยู่
สี่หกจ่ายยังไม่หมดนะครับป้าเตือนยังไม่เปิดแผงพระ
อ่ะจังใดพี่น้องที่รอตัวเลขของป้าเตือนอยู่ก็จะตามให้เนาะ
นะครับ ครับผม
ตามให้แต่ว่าตอนนี้คลิปนี้นะครับอย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อบ่มีตัวเลขให้เนาะ
ครับ มีอยู่ เอา
มีบ่
มีมี
ตัวใดตัวตัวมักแอมพ้องติ
ตัวมักอายของฟองเดอร์
เต้
เอาปากกาดินสอจดบอกคำเดียวครั้งเดียวเท่านั้น
ฮะ เออบ่ได้ขึ้นหน้าจอให้เบิ่ง
ครับผม
งวดนี้อ้ายพองๆมักตัวไหน
หกสองสี่
หกสองสี่
ครับ
ห่วย
กับห้าหก
หกสองสี่กับห้าหก
ครับตัวเดียวแข็งแข็ง
จำมาเด้อพี่น้องจำบ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าถ่ายไม่มีตัวเลขเนาะ <coughs> เอาก็เลยเอาแนวทางที่ตัวที่เขามักเนาะ
เอาตัวมักตัวชอบนะพี่น้องเด้อ
เอา
ครับ
บ่าวอีสานเด้บ่ถามเด้
หกสองสี่
หกสองสี่
บอกไว้สามก็ถามทีหลัง
เจ้
หกสองสี่กับ
อ้าวบ่าวอีสานบ่าวอีสานบ่ทันได้มีตัวเลขดอกตอนนี้แม่นถามก็สิบ่ทันได้นั่น
ครับ หกสองสี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเอาไอ้
กับตัวยังดิ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นแต่ลุมไอ้ลุมศพไหม
เราไปก่อน อืมหกสองสี่กับนี่ยังก็
ลุมศพ พี่น้องไปเตียว
ห้าหกปติ
ห้าหก
ครับ
หกสองสี่กับห้าหก
แม่น
อ๋อ
ฝันเห็นแต่หลุมศพเมื่อคืนนี่ส่วนว่าหลุมศพอยู่ในเป็นทิศเอ้ยเป็นอยู่ในในดินเด้
อืม
นะครับ เผากำลังใหม่ดีดีนี่แหละสามหลุม
สามหลุม
อืม
เนี่ย
สามหลุมสี่หลุมนี่แหละจำ
โอ้โหฝัน
ครับใครครับค่า
ฝัน ฝันดีตั้งแต่ฝัน
ครับ
หกสองสี่
แม่น
กับห้าหก
กับห้าหก
ครับทำนี่แหละ
เอาก็มีละ
ตัวเดียวนะครับไม่เยอะ
ครับผมก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับ ป้าเตือนแผงพระเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 67 นี้ เดี๋ยวเราจะไปติดตามให้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สองสี่กับห้าหก
ครับ